สวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกแล้วในช่องเมียช่างพาทำ by น้ำค้างนะคะ วันนี้เมียช่างจะพามาทำความสะอาดวาล์วนี่คือวาล์วปั๊มลม puma นะคะ ดูจากสภาพเนาะเดี๋ยวเราจะมาถอดแล้วก็ทำความสะอาดกันนะคะ ใช้ ประแจเบอร์ยี่สิบเจ็ดค่ะ เนาะ นี่ค่ะ สาเหตุที่เราต้องถอดก็คือ ปั๊มลมมันสตาร์ทไม่ออกนะคะเนาะ มันมีลมค้างหัว ลูกสูบนะคะ ก็เลยต้องมาถอดวาล์วเช็คดูกันนะคะเนาะ
ถอดแค่น็อตตัวนี้ตัวเดียวนะครับอย่าไปถอดตัวอื่น
ว่ามันสกปรกแค่ไหนนะคะ คำว่าถอดวาล์วเช็คก็คือช่างทองแนะนำให้ถอดแค่น็อตตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ
แล้วก็ตัวนี้
ตัววาล์วก็คือตัวที่ช่างทองกำลังจะหยิบขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทำความสะอาดนะคะ เห็นไหมคะ จะมีคราบสกปรก
มันถ้ามีรอยอย่างนี้แสดงว่ามันมีเศษเหล็กเข้ามานะครับ
ช่างทองบอกว่าถ้ามีรอยอย่างเงี้ยแสดงว่ามันมีเศษเหล็กเข้ามานะคะ ถือว่าเขาสกปรกมาก
จริงๆมันจะต้องเรียบแล้วก็เป็นรอยกลมแค่นี้นะ
ช่างทองบอกว่าพื้นหน้าสัมผัสจะต้องเรียบนะคะ แล้วก็เป็นกลมๆนะคะ แสดงว่ามีเศษเหล็กเข้าไปเนาะ แต่อาจจะเป็นเพราะสนิมของตัวปั๊มลมก็ได้เพราะว่ามันนานแล้ว อายุการใช้งานนานแล้วนะคะ ก็จำเป็นจะต้องทำความสะอาดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าช่างทองใช้อะไรบ้างทำความสะอาดเนาะ
ไม่มีอะไรอยู่ในนั้น
เดี๋ยวดูว่าช่างทองดึงอะไรขึ้นมาเหมือนมีอะไร
นี่นะครับมันมีเศษ เศษอะไรมันหักหรือเปล่า
มีเศษอะไรหักสักอย่างเนาะ อะไรคะ
เศษอะไรมันหลุดมาจากเครื่องแน่นอนนะครับ
เนาะเป็นเศษอะไรที่หลุดมาจากเครื่องแน่นอนเลยนะคะ ช่างทองบอกนะ
หักนะครับนั้น
เนี่ยค่ะ แล้วถ้าเราตรวจเช็คเราถอดเช็คเราก็จะได้รู้อย่างเงี้ยละค่ะเนาะ นะคะเพราะว่าดูจากสภาพแล้วปั๊มลมก็ ผ่านการใช้งานมานานแล้วนะคะ
เดี๋ยวเอาลมเป่าออก มันมีเศษหลงเหลือนะ
เดี๋ยวเราจะเป่าออกเลยนะคะ ใช้ลมเป่าเนาะ
ไม่ออกมาเยอะเลยนะครับ
เมื่อกี้เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหม
มันเป็นอะไรเป็น เศษ
เป็นแผ่นเหล็กเนาะ
แหวนเศษลูกปืนเศษอะไรนะ
เศษแหวนปอกลูกปืน ซึ่งถ้าคำว่าถอดล้างเช็ควาล์วก็คือทำแบบนี้ได้เลยนะคะเนาะ
เดี๋ยวพอเราถอดนี้แล้วเราก็ลองตัวเปล่ามันได้นะครับ เพื่อที่จะให้มันไล่ท่อตัวนี้ออกให้มันโล่งนะ เพื่อที่จะให้ตัวมันเองออก
เสียบปลั๊กแล้วก็ลองปั๊มลมตัวเปล่าอย่างนี้ได้เลยนะคะ เพื่อจะให้มันไล่ความสกปรกของตัวมันเองด้วย เดี๋ยวเราจะลองให้ดูนะคะ ช่างทองเอากระดาษทิชชู่ยัดไว้เพื่อเวลามีลมมันก็จะเป่าขึ้นมาเนาะ จะได้เห็นว่าลมมันออกนะคะ ไม่ได้ยัดแล้วให้มันลงไปนะ เดี๋ยวเราจะลองกันแล้วค่ะ นี่เห็นไหมคะ เมื่อกี้กระดาษทิชชู่นี่ค่ะ
โอเคนะครับ
ช่างทองเอามือกดแล้วมันก็จะดังเห็นไหมคะเนาะ
แล้วเราก็เอาตัวนี้ไปขัดกับกระดาษทรายดู เราก็ใช้ตัวนี้ถู
นี่ค่ะถูแบบนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้เลยเนาะ
ถูเพื่อ
ถูเบาๆนะคะ
เพื่อให้มันเรียบนะครับ
เพื่อให้หน้าสัมผัสมันเรียบไม่มีร่องรอยอะไรนะคะ เดี๋ยวนะคะ
แล้วก็ใกล้จะได้แล้วนะ ให้คราบดำที่เป็นวงใหญ่เนี่ยหมดไปนะครับ นี่นะครับ
เดี๋ยวนะคะ
ให้ให้สีดำนะ เหลือน้อยที่สุดหรือว่าหมดไปเลยได้ยิ่งดีนะครับ
ช่างทองบอกว่าให้มันเหลือน้อยที่สุดหรือว่าหมดไปเลยได้ยิ่งดีนะคะ คราบสีดำๆนะคะ และหน้าสัมผัสที่ไม่เรียบเนาะนี่นะคะ วิธีทำความสะอาด ช่างทองถือไว้เฉยๆก่อน นี่นะคะ ประมาณนี้ใช้ได้แล้วเนาะ
เวลาถูอีกเราก็หมุนอีกนะครับ เดี๋ยวให้มันเหลือน้อยที่สุดนะครับ
อ่า
หรือให้มันหมดเลยก็ได้นะครับ
เอาอีก
นะครับ ประมาณนี้ถือว่าดีใช้ได้นะครับ
นะ อันนี้ถือว่าโอเคแล้วนะคะ โอเคค่ะ
แล้วก็ประกอบเลยนะ
แล้วเราก็ประกอบลงไปเลยที่เดิม
ผลจากการถอดครั้งนี้ก็นี่นะครับ
นี่ค่ะ
มีเศษเหล็กนะครับออกมานะ
มีเศษเหล็กออกมาเต็มเลยนะคะ ซึ่งถ้าใครมีปั๊มลมแบบนี้ หรือลักษณะอย่างนี้ก็สามารถถอดเช็คได้เลยนะคะ คำว่าถอดวาล์วทำความสะอาดก็ถอดแบบนี้นะคะ น็อตตัวนี้ตัวเดียวนะคะค่อยๆถอดนะคะ
น็อตตัวเดียวนะครับจะถอด
ต้องปล่อยลมออกก่อนด้วยนะคะ
ได้
ต้องปล่อยลมจากถังให้หมดก่อนนะคะ ให้ลมหมดเกลี้ยงเลยนะคะ เราจะแล้วเราก็จะค่อยๆคลายวาล์วตัวเนี้ยออกนะคะ ค่อยๆคลาย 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 แล้วก็ถอดออกได้เหมือนที่ช่างทองทำนะคะ แต่ก่อนหน้านี้ช่างทองได้ปล่อยลมออกหมดแล้วนะคะ แล้วก็ทำการติดตั้งเข้าไปเหมือนเดิม ขันให้แน่นนะคะ เนาะ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการถอดทำความสะอาดวาล์วปั๊มลม puma นะคะ เนาะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องเมียช่างพาทำ By น้ำค้างนะคะ สวัสดีค่ะ ขอโทษขออภัยเสียงรบกวนเหมือนเดิมเลยจ้า